สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Speed News กับดิฉันพัทราพิญญาวาสนะคะ ช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่ Subaru นะคะ เขาได้ปล่อยภาพโฆษณาตัวใหม่ค่ะของ Subaru บี อาร์ แซด ออกมากระตุ้นความอยากของนักเลงรถในประเทศแคนาดาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะที่ประเทศสเปนค่ะ สนามบินซิลดัดเรอัลได้ปิดตัวลงไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่เปิดทำการได้เพียงแค่ สาม ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนทางด้านของผู้บริผู้บริหารบางจากนะคะเขาได้ออกมายอมรับนะคะว่าการยกเลิกการขายเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ในเดือนตุลาคมนี้อาจจะไม่ทันนะคะและแนะให้ภาครัฐนะคะควรเร่งใช้เอทานอลในประเทศค่ะ ก่อนที่จะดันให้ไทยเป็นฮับการส่งออกของเอเชีย กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนายอนุสรณ์แสงนิ่มนวลบอกถึงนโยบายที่จะยกเลิกจำหน่ายน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบเอ็ด ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าบางจากไม่สามารถดำเนินการได้ทัน เพราะต้องใช้ระยะเวลาปรับตัว หก เดือนแต่ขณะนี้เหลือเวลา สอง เดือนเท่านั้น และยังไม่มีแผนรองรับสำหรับประชาชนที่ใช้รถเบนซิน ที่ปัจจุบันมีการใช้อยู่ แปดถึงเก้า ล้านลิตรต่อวัน ว่าจะทำอย่างไร ทั้งนี้นะคะ หากยกเลิกเบนซิน เก้าสิบเอ็ด ได้ จะทำให้การใช้เอทานอลภายในประเทศ เพิ่มขึ้นอีก แปดแสน ลิตรต่อวันทันที จากที่มีการใช้อยู่ หนึ่งล้านสามแสน ลิตรต่อวัน นอกจากนี้นะคะ เห็นว่าการที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงราคาเอทานอลที่ผลิตจากมัน ยังไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืน แต่การใช้วิธีการกำหนดสูตรเดียวกับไบโอดีเซลที่ต้นทุนอยู่ในเนื้อน้ำมัน และถ้าหากต้องการให้ไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออกเอทานอลในภูมิภาคเอเชีย รัฐบาลต้องร่วมมือกับผู้ค้าน้ำมัน ส่งเสริมให้มีการใช้เอทานอลในประเทศมากขึ้น และก็ควรใช้ราคาอ้างอิงเดียวกันด้วยค่ะ สนามบินซิลดัดเรอัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านยูโร ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันแปด และเปิดบริการเต็มรูปแบบในปี สองพันเก้า โดยมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับเมืองมาดริดและแถบชายฝั่งแคว้นอันดาลูเซีย ซึ่งแต่ละเส้นทางนะคะสามารถเดินทางด้วยรถไฟเข้าถึงท่าอากาศยานแห่งนี้ในเวลาเพียงแค่ ห้าสิบ นาที อย่างไรก็ตามค่ะ แม้รัฐบาลสังคมนิยมของแคว้นควักเงินอีกหลายล้านยูโร ในความพยายามกระตุ้นสถานที่แห่งนี้ ทั้งระดมประชาสัมพันธ์โฆษณานะคะ แล้วก็อนุมัติเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร เพื่อประกันว่าสนามบินจะยังคงอยู่ต่อไป แต่กลับกลายเป็นว่าเที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวสุดท้ายได้บินจากไปเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน สนามบินแห่งนี้นะคะยังคงเปิดบริการได้อีก หก เดือน โดยระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ยังได้ค่าจ้างตามข้อตกลง ขณะที่มีเครื่องบินส่วนตัวมาลงจอดบ้างเป็นบางครั้งบางคราว สุดท้ายแล้วมันก็ต้องปิดตัวลงในเดือนเมษายนค่ะ กระนั้นก็ดีนะคะ แม้ได้ปิดการเจรจาทางอากาศไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังคงมีการบำรุงรักษาท่าอากาศยานอยู่ค่ะ ส่วนสาวกค่ายซูบารุนะคะไม่ควรพลาดชมภาพยนตร์โฆษณาของรถสปอร์ตขับเคลื่อนล้อหลัง Subaru บี อาร์ แซด นะคะซึ่งกำลังเผยแพร่อยู่ในประเทศแคนาดาอยู่ในเวลานี้ ซึ่งครบครันด้วยองค์ประกอบที่สามารถดึงดูดนักเลงรถให้มองตาเป็นมันได้เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงไซเรน ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ การใช้แสงที่สะดุดตา และภาพ slow motion แบบภาพยนตร์บู๊ล้างผลาญค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในเวลานี้ซูบารุอาจจะยังไม่ต้องการโปรโมทรถมากนัก เพียงเพราะแค่คุณภาพของ Product Product อย่าง บี อาร์ แซด ก็ถือว่าขายได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ และมีรายงานยืนยันนะคะว่ายอดขายรถสปอร์ตรุ่นใหม่นี้พุ่งสุดๆ ชนิดที่เรียกได้ว่าผลิตและส่งมอบกันไม่ทันในทุกตลาดที่วางจำหน่ายอยู่ทั่วโลกค่ะ กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของ Speed News ได้อีกครั้งนะคะ ทาง True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ